Advent Season Podcast เทศกาลเตรียมรับเสด็จเพื่อเตรียมชีวิตใกล้ชิดด้วยพระคำ ซีรีย์ ความหวัง วันที่สอง หัวข้อ อ้อนวอนต่อไป
ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ แปดสิบ ข้อที่ สิบเก้า ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธา ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสง เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอดได้ พระธรรมสดุดีบทนี้เป็นบทเพลงคร่ำครวญและคำอธิษฐานของชุมนุมอิสราเอล หลังจากที่ประเทศย่อยยับด้วยน้ำมือของศัตรูพวกเขาอธิษฐานขอพระเจ้าทรงเปลี่ยนจากความกริ้วโกรธมาเป็นความห่วงใย การช่วยกู้ การฟื้นฟูพวกเขาให้คืนสู่สภาพดี แม้พระเจ้าจะอนุญาตให้ศัตรูทำลายอิสราเอลได้ เราจะเห็นได้ว่าสุดท้ายแม้คนของพระองค์ร้องขอพระเมตตากรุณาจากพระเจ้า กลับใจใหม่ และยอมรับว่าพระเจ้าผู้เดียวที่สามารถช่วยพวกเขาให้รอดได้พระองค์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ละทิ้งพวกเขาแน่นอน เมื่อเวลาเกิดปัญหาในชีวิต คนจำนวนมากมักจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ทำให้ปัญหาจริงๆไม่ได้รับการแก้ไข ดังนั้นในทุกๆปัญหา ทุกเหตุการณ์ ทุกกรณี เราต้องมองหาที่ต้นเหตุ และเริ่มต้นแก้ปัญหา สำรวจดูชีวิตของเราเราต้องดำเนินชีวิตทุกๆวันด้วยความหวังใจในพระเจ้า แม้สิ่งร้ายๆจะคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของเรา ให้เรายังคงพึ่งพาพระเจ้าต่อไป ขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า ขอให้พระองค์เปลี่ยนสิ่งเลวร้ายให้กลับคืนสู่สภาพดีโดยเร็ววัน ยิ่งเจอกับความทุกข์ใจ เรายังมีความหวังใจในพระเยซูคริสต์ได้ เพราะพระสัญญาของพระองค์ทรงบอกความจริงกับเราว่า พระองค์ทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีในทุกสิ่ง เราต้องดำเนินชีวิตทุกๆวันด้วยความหวังใจในพระเจ้า แม้สิ่งร้ายๆจะคลืบคลานเข้ามาในชีวิตของเราหัวข้ออธิษฐาน ขอให้เราเองอธิษฐานเผื่อประเทศไทย ที่เราจะมีความหวังใจ ว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นสิ่งที่ดี